ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและติดตามสถานการณ์ชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 29 สิงหาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารายงานล่าสุดออกมาครับเขมรกับบริเวณพื้นที่ตลอดแนวชายแดนโดยเฉพาะปราสาทตาเมือนธมครับก็กลายเป็นว่าฝากฝั่งด่านเขมรนั้นไม่พอใจและก็มีการด่าทอไทยเราต่างๆนานามีการออกมาโวยวายทหารไทยเรานะครับกับการที่ล้อมลวดหนามหีบเพลงปิดเส้นทางการขึ้นปราสาทตาเมือนธมโดยทันทีแล้ววันนี้ครับทหารเขมรก็มีอาการหงุดหงิดอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการปะทะคารมกันแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เขมรก็มาหงุดหงิดอีกแล้วเข้ามาแสดงความไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรทหารไทยเราไม่ได้โดยที่ฝั่งไทยเราไม่ได้สนใจอะไรเลยซึ่งปราสาทตาเมือนธมตอนนี้เนี่ยในช่วงที่ปะทะกันครับกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะรวบรวมกำลังมามากกว่า 3,000 นายนะที่จะเข้ามายึดครองในระหว่างการสู้รบเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าถูกทหารไทยเราโต้กลับและก็รักษาพื้นที่ไว้ได้แบบเบ็ดเสร็จเพราะมันเป็นพื้นที่ดินแดนของไทยเรามานานแล้วกัมพูชาจะฉวยโอกาสเอาไปแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับก็มีภาพแล้วก็คลิปออกมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับกัมพูชาก็จะมีมาโวยวายจะมีมายั่วยุไทยเราตลอดเวลาแต่ก็ยังดีหน่อยที่ฝ่ายไทยเรานั้นอยู่สูงกว่าและก็ได้แต่มองดูนะครับว่าเขมรทำอะไรซึ่งบางทีเราก็ฟังไม่ออกด้วยนะแต่บางทีเขมรมันก็พูดภาษาไทยชัดเจนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สุ่มเสี่ยงมากๆกับบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมครับแต่ไทยเราก็เตรียมที่จะตอบโต้ทุกสถานการณ์แล้วถ้าเกิดมีการลุกล้ำเข้ามาเนี่ยพร้อมที่จะสอยทันทีสอยแล้วต้องร่วงนะครับถ้าเกิดสอยไม่ร่วงเนี่ยเขมรมันได้ใจกันใหญ่เอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเกี่ยวกับกองทัพบกของเราเช่นเดิมล่าสุดเนี่ยยังคงเน้นการสื่อสารในเรื่องของการใช้ทุ่นระเบิดของเขมรแต่ว่าฝ่ายกัมพูชายังคงบิดเบือนข้อมูลอยู่ต่อเนื่องนะครับบอกว่าเป็นของเก่าบ้างจากสงครามในอดีตซึ่งเราก็มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการวางใหม่โดยเฉพาะข้อมูลที่กองทัพบกเพิ่งเปิดออกมาใหม่เนี่ยแหละครับคือได้หลักฐานจากโทรศัพท์ของทหารเขมรเนี่ยประมาณ20กว่าเครื่องโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับแล้ว20กว่าเครื่องนี้เนี่ยแบ่งได้เป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ส่วนที่2ก็คือของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งก็มีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเป็นการสอนใช้ทุ่นระเบิดแล้วมันไม่สามารถปลอมแปลงได้อยู่แล้วกับวิดีโอพวกนี้หรือว่าข้อมูลในโทรศัพท์ทั้งหมดเนี่ยมันมีเยอะมากจนเราจะมีเวลาไปใส่ข้อมูลได้ยังไงแล้วผู้ที่สืบค้นข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็คือสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมซึ่งเราสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปยืนยันกับองค์กรต่างประเทศได้อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยนะครับที่กองทัพบกออกมาเปิดเผยว่า20เครื่องนะไม่ใช่เป็นแค่เครื่องเดียวที่เรายึดได้การออกมาเปิดเผยเครื่องเดียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น้อยนิดมากแต่ว่าถ้านับรวม20เครื่องโอ้โหข้อมูลจะขนาดไหนครับเราได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวว่าเขมรมีฐานที่มั่นตรงไหนบ้างมีจุดยุทธศาสตร์ตรงไหนบ้างคือเรารู้หมดเลยครับตอนนี้เพราะต้องรีบวิ่งลงเขาต้องรีบกระโดดลงเขาเนื่องจากไทยเรารุกคืบทิ้งโทรศัพท์ทิ้งทุกอย่างที่ขวางหน้าส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากกับบริเวณกองทัพภาคที่2ของไทยเราครับที่ล่าสุดเพจกองทัพบกทันกระแสครับได้มีการออกมาโพสต์จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ให้ข้อมูลออกมาว่าพลโทสไรดึกซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกและก็คุมพื้นที่ปะทะกับภาคที่2ของเราได้เสียชีวิตลงแล้ว ขณะไปตรวจแนวรบเจอไข่ F-16 ลงพอดีแล้วเป็นการจัดงานการเสียชีวิตเนี่ยแบบปกปิดซึ่งทางกัมพูชาได้ปิดข่าวเอาไว้นะครับเพราะไม่อยากให้ทหารตัวเองเนี่ยเสียขวัญไปโดยฮุนเซนเองก็กลัวเสียหน้าจนไม่ให้เกียรติลูกน้องคนสนิทพลโทสไลดึกเนี่ยเป็นคนสนิทที่สามารถยกหูโทรกับฮุนเซนได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านตัวกลางใดๆทั้งสิ้นแล้วเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากฮุนเซนมากในการคุมแนวรบที่เจอกับไทยเราในรอบก่อนหน้านี้โดยประเด็นการเสียชีวิตของพลโทสไลดึกเองครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาแล้วกับสื่อไทยที่ลงข่าวออกมาปะทะปลายเดือนกรกฎาคมแต่ว่าถูกสื่อกัมพูชาเนี่ยออกมาปฏิเสธข่าวว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดพลโทสไลดึกเนี่ยยังสบายดียังอยู่ชายแดนพระวิหารทำงานอย่างหนักแต่ว่าล่าสุดตลอด 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโซเชียลกัมพูชาครับกำลังประกาศตามหานะว่าสุดท้ายแล้วตัวเขาเองอยู่ไหนกันแน่ทำไมไม่ปรากฏตัวต่อที่สาธารณชนเลยซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกันเลยครับกับกรณีที่กองทัพภาคที่1ของเราเนี่ยประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วแล้วก็กลายเป็นว่าฮุนเซนครับได้ส่งพลเอกฮิงบุญเฮียงซึ่งเป็นผู้บัญชาการหน่วย BHQ เนี่ยปรากฏตัวที่วัด2แห่งในจังหวัดพระวิหารโดยมีการนำสิ่งของอุปกรณ์และก็ปัจจัยไปถวายแก่พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่หลังจากหายหน้าไปเต็มๆเนี่ย1เดือนซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผู้บัญชาการหน่วย BHQ ครับมีความเคลื่อนไหวต่อสาธารณชนหลังจากหายตัวไป1เดือนนะแล้วเป็นคนที่ควบคุมหน่วยกองกำลัง BHQ แล้วก็หน่วยรบพิเศษ 911 แล้วก็กองพลน้อยที่ 70 ยังประจำการอยู่ในชายแดนจังหวัดพระวิหารและก็จังหวัดอุดรมีชัยและนอกจากมีการเคลื่อนไหวของแม่ทัพใหญ่ BHQ แล้วเนี่ยยังมีการเคลื่อนกำลังหน่วยรบพิเศษเข้ามาในแนวหน้าด้วยนะครับเพื่อที่จะผลัดเปลี่ยนกองกำลังชุดเดิมที่เหนื่อยล้าแล้วแหล่งข่าวจากความมั่นคงของเนชั่นเนี่ยก็มีการประเมินออกมาว่าสงครามรอบใหม่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกก็เป็นแน่ซึ่งก็ต้องดูบทสรุปจากเวทีประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปในวันที่ 8-10 กันยายนนี้หากผลการประชุม GBC เนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องกัมพูชาก็อาจจะยังเล่นเกม2หน้าแล้วก็เปิดการสู้รบครั้งใหม่ก็เป็นได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้เลยการที่พลโทสไลดึกเสียชีวิตไปแล้วพลเอกฮินบุญเฮียงเนี่ยเข้ามาประจำการแทนมันก็เป็นสิ่งที่บอกเหตุได้แล้วนะครับว่าตอนนี้อาจจะยังมีการสอบปะทะรอบใหม่เกิดขึ้นก็ได้เอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงเวทีสหประชาชาติเวทีทั่วโลกเวทีทางการทูตของไทยเรากันบ้างที่ล่าสุดนั้นเขมรครับมาเร็วทันควันอีกแล้วโดยมีรายงานออกมาครับว่ากัมพูชามีการโชว์ภาพพบเลขาธิการสหประชาชาติตั้งแต่ 27 สิงหาคมก่อนที่ไทยเราจะเข้าพบ 1 วันแล้วก็มีการฟ้อง UN ด้วยนะครับว่าไทยเรามีท่าทียั่วยุติดตั้งลวดหนามแบ่งหมู่บ้านกัมพูชาและก็มีการโกหกสหประชาชาติด้วยว่าไม่ได้วางทุ่นระเบิดใหม่แต่เป็นระเบิดเก่าตั้งแต่สงครามกลางเมืองโอ้โหงานนี้เขมรถือว่าเดินเกมเร็วกว่าเราแต่ว่าเรามีหลักฐานชัดเจนกว่าเขมรซึ่งรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยออกมาเผยแพร่ภาพที่ระบุว่าได้เข้าพบกับเลขาธิการสหประชาชาติในวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาครับและก็ชี้แจงข้อกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาบอกว่าไทยเราเนี่ยมีการละเมิดอย่างต่อเนื่องกับการสร้างรั้วลวดหนามกั้นพื้นที่กัมพูชา แต่ว่าพื้นที่นั้นมันเป็นของฝั่งไทยเราและก็ฟ้อง UN ด้วยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีการวางทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาของไทยเราเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้จริงๆครับไปก่อนเรา1วันแต่ว่าการที่เราไปช้ากว่า1วันเนี่ยถามว่าเราได้ชี้แจงอะไรไหมเราเองก็ได้ชี้แจงประเด็นสำคัญมากๆนะครับก็คือเกี่ยวกับการใช้ทุ่นระเบิดสังหารของกัมพูชาซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยดำเนินการตามข้อปฏิบัติที่8วรรคที่2ของอนุสัญญาออตตาวาห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือว่าผิดหลักมนุษยธรรมแล้วในรายงานเนี่ยก็ระบุชัดเจนว่าฝั่งไทยเราได้มอบหลักฐานเชิงประจักษ์และก็เอกสารประกอบนอกเหนือจากเอกสารดังกล่าวเนี่ยเราก็ยังได้แสดงให้เห็นถึงหลักฐานภาพเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาครับที่แสดงวิธีการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและลักลอบฝังทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในเขตดินแดนของไทยเราอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเวทีทางการทูตที่เขมรถึงแม้ว่าจะเร็วกว่าเนี่ยแต่ก็มีเพียงแค่ปากที่พูดไปแต่ว่าเรามีหลักฐานมีเอกสารแนบทุกอย่างเลยเขมรจะมาแก้ต่างแบบนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเวทีสหประชาชาติไม่มีทางเชื่อแน่นอนแต่อยู่ที่จะมีบทลงโทษอะไรแค่นั้นครับเราต้องการเนี่ยคือต้องการบทลงโทษจะตัดเงินจะมีการคว่ำบาตรอะไรก็ต้องทำไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ยังเงียบอยู่สำหรับประธานอนุสัญญาออตตาวาเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่ตามแนวชายแดนของไทยเรากันบ้างที่รวบอีกแล้วรวบแรงงานเขมร8ชีวิตที่หนีตายลักลอบเข้าดินแดนไทยของเราซึ่งยังรวมไปถึงยึดสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจำนวนมากโดยก็เป็นการชี้ให้เห็นเลยครับว่าความอดอยากในกัมพูชานั้นกำลังถึงขีดสุดเพราะหลั่งไหลเข้ามาที่ไทยเนี่ยโอ้โหแทบจะสกัดกั้นกันไม่ไหวโดยก็ยังเป็นกองกำลังบูรพาเลยครับในพื้นที่จังหวัดสระแก้วได้เข้าสกัดจับแรงงานชาวกัมพูชาเนี่ย8คนชาย4หญิง4ครับที่ลักลอบข้ามแดนไทยเราโดยผิดกฎหมายและก็มีการสอบถามทั้งหมดแล้วให้การตรงกันว่าเคยทำงานรับจ้างอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยนานถึง2ปีแต่ต้องเดินทางกลับกัมพูชาเนี่ยเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากปัญหาความไม่สงบตามแนวชายแดนครับแต่เมื่อกลับไปแล้วเนี่ยไม่มีงานทำเลยและก็ขาดรายได้พวกเขาจึงตัดสินใจติดต่อผู้นำพาเพื่อลักลอบกลับเข้ามาทำงานที่เดิมในจังหวัดระยองโดยดึงกับยอมจ่ายค่านำพาเนี่ยถึงคนละ 6,000 บาทแต่สุดท้ายเนี่ยถูกไทยเราจับกลุ่มไว้ก่อนโดนล่อซื้อซะแล้วครับกว่าจะหามาได้ 6,000 ของเขมรเนี่ยมันเยอะมากคือมันก็เป็นการชี้ชัดแล้วนะครับว่าการจับกุมครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เขมรลักลอบเข้ามาไทยเราแต่ว่าน่าจะประมาณ200คนได้ซึ่งมันก็แสดงเห็นว่าภาวะเศรษฐกิจในประเทศของเขมรกำลังมีปัญหาอย่างหนักเลยจนทำให้ประชาชนเนี่ยต้องเสี่ยงเดินทางผิดกฎหมายเพื่อกลับมาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งอดอยากแน่นอนเลยครับพอกลับไปที่บ้านจะไปทำไร่ทำนามันก็ต้องใช้เงินนะแล้วจะจับจ่ายซื้อของอะไรของกัมพูชาเนี่ยน่าจะบวกขึ้นมาอีกประมาณ 15% เพราะในเรื่องของการขนส่งเพิ่มต้นทุนการเดินทางเข้าไปงานนี้ฮุนเซนไม่มีทางเลือกนะผมคิดว่าอาจจะมีอยู่2ทางทางแรกเนี่ยไม่ง้อไทยเราแล้วไปขอเงินจีนครับทางที่2กลับมาง้อไทยเราเหมือนเดิมแต่ว่ายังมีอีกทางหนึ่งนะก็คือเปิดศึกกันอีกรอบในภาค2ถ้าเกิดฮุนเซนทำได้ก็จะได้ไปต่อแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยจะเป็นยุคล่มสลายของตระกูลฮุนได้เลย กับประเทศกัมพูชาก็ต้องรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนตอนนี้รายงานออกมาล่าสุดก็มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีแล้วอยู่ที่ว่าใครจะเป็นนายกแล้วเหตุการณ์มันจะสงบลงหรือเปล่ากับฝั่งของไทยเราก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย